ข้าวม่วงเฮาย่างอยู่ครับกล้วยเฮากำลังงาม เดี๋ยวมาเอาดินมาถมนี่ครับอนาคตให้มันมีดินดีๆเอาใบใหม่มาลงหลายๆ เดี๋ยวเฮาสิ ขุดดินแล้วก็เอา ต้น ผมมีลงดีกว่าเอาตะครบลงนี่เป็นต้นตะครบครับเพาะไว้ครับ ลงเป็นโฮม เดี๋ยวผมมีลงนี่ครับพี่น้องครับ ผมมีลงนี่แล้วก็เอาต้นตะครบไปลง อยู่ปลายแผงโซลาร์เซลล์เลยครับ ไปพี่น้องไป ยี่สิบห้านาทีหกโมงครึ่งพี่น้องมาปลูก บกมีครับอยู่มุมนี้ครับให้มันขึ้นมา เป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ดูออกกำลังกายจะเสาเหงื่อออกครับ หญ้าคุ้มแห้งครับ หญ้าหลายแห้ง หญ้าคุ้ม ข้าวเฮาครับข้าวปีเครื่องเฮา เอาไปหอดไซครับ รุ่นครับรุ่นเราจะได้กินอยู่ เอาหญ้าไว้มันแนวว่านกับมีเวลาเอาออกให้มันมีเวลามาสองมือครับพี่น้อง นี่ครับต้นที่สอง ใบเหลืองแห้งครับ ใบ ต้นหนึ่ง ต้นสอง ต้นสามครับอยู่คนครับ ต้นสี่อยู่นี่ตายครับ กล้วยไข่เฮากะมาล้อมบอมแรมครับนี่ ตูมฝรั่ง ครับต้นตะครบครับ เอาต้นใหญ่มากบลอดครับลองเอาต้นน้อยเบิ่งบัดนี้มันขึ้นอยู่นี่ครับ มันเป็นบานออก แถวแถวแผงนี่แหละครับนี่ มีหม่องเปนอนผูกนอนครับไปพี่น้องไป ปลูกมีอีกสองต้นครับ ไปพี่น้องไปบักมีเข้ามาหอดสวนแล้วครับเดี๋ยวเขาเอาบักมีลงครับ ใส่ไว้ขึ้นหนึ่งโดนฝนจนร่างเปียกไปครับ ก็มีกล้วยอยู่หาต้นมาจากกทมครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศทางสวนเฮาก็โอเคอยู่นี่ทาง ทางนี้พี่น้องเขาเที่ยวไปไฮไปหน้าเขากำลังพัฒนามากครับนี่ นี่ครับ ทางเข้าบ้านครับห่างจากบ้านหนึ่งกิโลครับ นี่ครับเสาอากาศบ่ไกลปานใด ตัวนี้เป็นถนนทางดำครับรถแล่นอยู่ครับนี่ เวินๆอยู่ ไปพี่น้องไป เอากล้วยไปปลูกอันนี้ให้เฮาครับบรรยากาศ ทางโล่งผมเฮ็ดไว้ปีกายครับก็ถือว่าอยู่อยู่ดีครับเพิ่นเอาหญ้ามาปลูกทั้งข้างฝั่ง แต่ว่าต้นบอกหมากมาปลูกไว้วางปีกายเรียบร้อยครับหนาแรง ห่อนแห้งครับตายเบิดเลยครับจึงมาหาแนวปลูกใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินสายน้ำก่อน มาเที่ยวหลังครับเที่ยวนี้เขาเอา ปรับระบบ ปลูกต้นไม้แล้วก็ปรับทางให้มันบ่พังกับพ่อครับผม ไปพี่น้องไปเฮาถอยลงครับถอยลงไปหาเถียงพุ่นละครับผมครับโอ้ยเถียงเฮา ไปลุยมีเฮาแซ่น้ำแซ่แดดมา เดินทางมาจากกทมครับก็ถือว่า ล่องเบิงครับ เพาะไว้ สามสิบมื้อมั้งครับนี่แตกใบงามอยู่ครับเอามา เอามา แบ่งปันให้พี่น้องเขาไปหลายอยู่ครับคนละสามต้นสี่ต้นครับ เออกำลังแตกงามๆครับนี่ เดี๋ยวหาหมองลงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮา กล้วยเฮาก็ยังโอเคอยู่ สิได้กินสักต้นสองต้นก็โอเคแล้วครับหาหมองลงบ่ได้ลงใส่ดอก อันนี้ลงกล้วยครับลงแถวนี้ก็ได้ครับ ข้างๆโฮมเนี่ยครับ ไปพี่น้องไปปลูกกันเลย ขนุนทองประเสริฐถึงสวนโพนหาดแล้วตอนนี้เฮาเลือกทำเลปลูกครับหม่องใดที่มันบ่หก บ่งามกันเฮาก็จะลงแต่ ลงกล้วยกับบักมีนะครับเป็นคู่กันไปเลยครับนี่ ถ้าหม่องใดมันงามเฮาก็จัง มันเบียดกันครับคือคือหลุมเนี่ยสิปลูกแต่กล้วยอย่างเดียวครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กอไผ่สร้างบนครับนี่ ส่วนต้นใดมันบ่นี่ต้นนี้เขาจะเฮ็ดเป็นป่าสวนสวนไผ่กับสวนกล้วยนะครับนี่ติดกันนี่ครับ มุมนี้เขาสิพยายามเคลียร์ให้เป็นพื้นที่ของป่าสวนกล้วย สวนผลไม้ สวนกินได้ตรงนี้มุมนี้ครับเขาจะจัดให้มันเป็นระเบียบไปเลย เอาไปลองมาเข้ามาเบิง ง่ายๆครับ ตัดแต่งกิ่งตัดแต่ง อ่าหากกล้วยออกจักหน่อยครับนี่หากมันที่มันเป็นสิครับเดี๋ยวเฮาตัดห้องปุ๋ยใส่เดือนที่เฮาเอามาทิ้งไว้รอบก่อนครับยังเหลืออยู่สามสี่ถุงอยู่ ก่อนอื่นเฮาลองมาวัดดินครับ อันนี้ซื้อมาวัด ค่าของดินค่า พี เอช นี่ครับ ถ้าปรับมาค่า พี เอช ลองเบิ่งว่าถ้าดินดีมันจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถ้าดินเปรี้ยวไปมันจะลงลงมาเหลือสี่เหลือห้านี่ครับถ้าดิน มีกรดมีด่างครับอันนี้เราต้องไปเรียนรู้อีกทีนึงแต่ว่าหูขาวๆว่า ถ้าดินมันใส่ได้มันอยู่ประมาณ หกจุดห้า ครับคือดินดีครับ ครับพี่น้องค่าออกมาได้เป็นเจ็ด เจ็ดนิดๆก็ถือว่า ใส่ได้ครับ ถือว่าบ่หลายแต่ว่าขันมันลงมาอยู่ประมาณ ขันมันขึ้นมาสี่ สี่ถึงห้านี่ก็ถือว่าดินมันเปรี้ยวครับปลูกยังกับบ่งามครับใบเหลืองครับพี่น้องอันนี้ถือว่าค่าเจ็ด เจ็ดเนี่ยถือว่าดินดีครับพี่น้อง หก หกจุดห้าขึ้นไปมาหาเจ็ดนี่ถือว่าใส่ได้เพราะหญ้าเฮามันดินเฮามันปลูกหญ้าขึ้นครับแสดงว่าดินมันใส่ได้แล้วครับ ครับ ก่อนปลูกต้นไม้เฮา เบิ่งกอไผ่ก่อนนี่ครับว่าดินดีส่ำใดครับลองเสียบเบิ่ง ปึ๊บ ปรับมา พี เอช โอ้ดินดีครับดินไกลๆเคียงกันกับเจ็ดอันนี้เจ็ดครับเพราะมีปุ๋ยมีหยัง แต่ดินมันเปรี้ยว มันจะอยู่สี่ถึงห้านี่สี่สามสี่ห้านี่เขาเอา พวกปูนขาวมาโรยได้ครับพวกโดโลไมต์ครับเอามาใส่ โดโลไมต์มันซอยให้ปรับสภาพดินเปรี้ยวได้ครับพี่น้องไปครับปลูกครับการเสียเวลาครับครับพี่น้องครับลุยครับผมปลูกกันเลย เดี๋ยวเรา ไก่แตงหักออกเลยครับเดี๋ยวมันปรุงออกมาใหม่ครับพี่น้อง อ่ามันสิบเนาครับเดี๋ยวผ้ามูเนา ครับแต่งให้เกลี้ยงๆไปเลย ครับ โอเคนี่เขาแต่งให้เกลี้ยงแล้วครับเขาก็ ใส่ปุ๋ยใส่เดือนไปครับ ปุ๋ยใส่เดือนลงไป ไปล่องไม้บ่ได้เอาไม้มาล่องครับพี่น้องไม้ในรถ ไปพี่น้องไป เรียบร้อย พอ กบครับกบ กล้วยเราจะได้กินแล้วอันนี้เป็นกล้วยพระเทพครับเพิ่นว่า กล้วยหวีดกกล้วยหวีดก เนี่ย ไม่โยก ใส่ปุ๋ยไปครับ ใส่เดือนไป เรียบร้อย ต้นต่อไปครับลุยเลย โอ้ยตกใจ โอเค ลองปุ๋ยเพิ่มจุลินทรีย์ กบเขาให้เข้ากัน ตัวนี้เขาจะลงคู่กับบกมีครับ อืมแต่มันแตกมากเลย อืมอืม อืมโอ้ แตกเลย โตไหมนี่ คู่กับขนุนไปเลย ลงคู่กับขนุนไปเลยครับ นี่ ปลูกกล้วยกับบกมี่น้ำกัน จะได้กินไหม ต้นบกมี่เรานะครับ ไปหา ปุ๋ยมาโรยครับพี่น้อง แม่มีได้แม่นี่ข้างๆกล้วยนี่ มีท้องประเสริฐ
เหยียบแน่นแน่น
ครับผม แม่บอกให้เหยียบเนี่ยนะครับ หากมันแลนดีป่าวะ โรยปุ๋ยเพิ่ม จุลินทรีย์ บ่ได้เอามาอยู่กทมห้าบริหร่อนใส่เดือนครับ ตัวนี้เป็นสวนกล้วยเราแถวนี้ ไปครับต้นต่อไปเดี๋ยวท้ายเรื่อง ปลูกเส้นเลือดท้ายพี่น้องข้างเบิ้งครับ พี่น้องครับผลพลอยได้ที่เฮาเอาเปลือกบักพร้าวมาลงนี่ครับพี่น้อง มันก็เริ่มสิเปื่อยแล้วครับแต่เฮาบ่ได้คุ้มผ้าใบไว้มันก็เลย เป็นปุ๋ยพอสำนึงครับเดี๋ยวเฮาสิเอา ปุ๋ยใส่เดือนลงไปแล้วก็ เอาบักกล้วยไปลงต้นนี้แล้วครับกล้วยพันธุ์พันธุ์ดีลงนี่ต้นสุดท้ายครับ เบิ่งว่าต้นนี้สิงามปานใดอาจจะมีปุ๋ยจากบักพร้าว เฮ็ดให้มันงามได้เดี๋ยวมาค่อยติดตามพี่น้องครับ นี่เขาก็ลงไปเรียบร้อยครับต้นบักมีบักมีลงบ่เบิดแต่ว่ากล้วยเขาลงครบหมดแล้ว ห้าหกต้นครับ ครับแม่กำลังหดน้ำให้อยู่ครับมีทองประเสริฐเฮา พันทองประเสริฐ กับกล้วย หวีดกครับลองเบิ่งครับต้นใดสิย่างต้นใดสิไปครับ ติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวปลูกต่อครับพี่น้องครับอีกหลายต้นครับยก หาปั่น กินข้าวเช้ากันครับเดี๋ยวไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง ไปนำมาเก็บผักมากินกับซุปบะเขือครับ โอ้โห อ่อนๆครับผักเกษตรบ้านเฮา โอ้โหครับอวดตัวอยู่ครับ ไป ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเขาวะ ผู้เดียวเอาจากสี่หยอดก็พอแล้วครับ บ่เบิด เอาหยอดหนึงมันแตก อึ๊บ ครับ เกษตรผม งาม ให้มักแนวขมครับนี่ มีทั้งขมกับบ่ขมครับสะเดาครับ สะเดากับซุปบะเขืออ่ะจากสองหยอด แบบขม หยอดหนึ่งนี่ครับแบบนี้แบบขมครับ อันนี้ สะเดาบ้านเฮาครับ อันนี้เป็นสะเดายอด สะเดาทวายขมน้อยครับนี่ เอามาลงไว้กันครับนี่ต้นหนึ่ง ขอชิมสักยอดหนึ่งนะลูก อึ๊บนี่ครับ โอ้ยครับ ต้นน้อยเอามาลงไว้ครับแตกครับ นี่พี่น้องเบิ้ง สะเดาห่อนี่เขาจะ อีกปีหนึ่งนี่วืดตะกินครับดอกคุ้งดอกแค่ครับ มาไงกินข้าวไง สู้บะเขือ ไปแบกกันไปตัดไม้มาสักทอไม้ ครับพอไงเรามาอันเฮ็ดสวนเป็นหมู่ครับ ไปครับปั่นเขาครับ ผมมีได้มาโบกบอลเบิดพี่น้องมา น้องเถียงนาหน่อยเฮา พอหลบฝนครับเมื่อวานฝนตกอะ เห็นบันไดขึ้น สามขันนิดหน่อยพี่น้องไป นี่แหละครับหกแห้งครับพี่น้อง ตรงหน้าต่างของกตีมาลงโป่งเคงครับนี่ เราอยากแจ้งเขาก็เปิดหน้าต่างได้ครับ ปึ๊บนี่ ต่างออกปึ๊บ พูนครับบรรยากาศ หน้าต่างเฮาเปิด สวยงามครับ หกเนี่ย ตรงนี้กินเขาแล้วก็ พักผ่อนได้ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ โซฟาหน่อยเอามาแต่พูน โซฟาห่างครับให้ผู้เฒ่านอนเว้นครับ เดี๋ยวเฮ็ดห้องน้ำต่อไปจากนี้แหละครับหรือว่าเฮ็ดฟังผลเบิ่งก่อน สิ่งจำเป็นคือห้องน้ำครับพี่น้อง ขอให้เฮ็ดไป มาครับพี่น้องมากินง่ายๆครับซุปมะเขือ กับเอ่อไข่ส่งเครื่องบ่ครับ เออไข่ส่งเครื่องใหม่ในมื้อเช้า ซื้อมาจากยายเราขาย อาหารเช้าเรา มาครับมาแซ่บๆครับกินแล้วเราก็ไปลง เวียกต่อครับ ครับพี่น้องครับมาครับ ซุปมะเขือครับผักเกษตร ธรรมชาติสวนเฮาครับ แซ่บๆครับ กรอบดีครับ ซุปเขือพี่น้อง อืม บรรยากาศบ้านเฮาครับ อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืมไข่ทรงเครื่อง อืมเนาะผักกระเดา เนาะไง มันขมบ่ เดี๋ยวนอกขมบ่ขมบ่เนี่ยรวมหมดเลย ตัวเดาไอ้ ทวาย ขาวผ่อง อืม อืมบ่ขมพี่น้อง ขมนิดเดียว นิดเดียว ไปที่รถพัง เดี๋ยวน้องไป กินข้าวแล้วเดี๋ยวไปลุยงานต่อครับ กินข้าวจักสี่หาค่ำกัน ทำทาน